ดูดูดูอุ้ยอุ้ยมันทักทายกันไง เอ้ย เนี่ยดูเป็นนักเลงนะพอเจอ พี่ใหญ่แล้วก็ ถอยเลย นี่แหละ ไม่ต้องใช้กำลังฮะ โอ้โหลอยมาอย่างกระขอนไม้ เนี่ย ดูพี่ใหญ่ดูงึกงักงึกงักงึกงักฮะ เวลาพวกนี้เขาจะเจอการทักทายกันนะ อ้าวอ้าว อุ้ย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 นี่ หนีเลย นี่แหละเจอตัวใหญ่กว่าก็จะเพ่นอย่างนี้แหละ ธรรมชาติของสัตว์เอาตัวรอดฮะ นี่แหละ ตัวไหนใหญ่กว่าก็ได้รับการยำเกรงได้รับการเคารพเป็นแบบนี้แหละนะ ดูฮะ มองไกลๆเนี่ยดูลีลาเนี่ยสวยงามจริงๆฮะนะ ตัวอื่นก็เพ่นกันไป ดูฮะ เลาะหากินที่ริมคลองแบบนี้แหละนะนี่ ยามเช้า ก็ ดำน้ำหาอาหารนะ อาหารใต้น้ำ ไม่ว่าจะเป็นหอยเป็น ปลาเป็นปลาไหลอะไรเงี้ย เขาหาแบบนี้แหละ เนี่ย โอ้โอ้ได้ยินเสียงอะไร พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลย ดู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  เนี่ยนะ อ่า อ่าดูภาพกว้างสิว่าเขาพุ่งไปหาใคร เฮ้ย นี่นี่ นักเลงฮะเวลาพวกนี้เนี่ยโอ้โหเจอกันสามตัวเลย อ้าวใครจะหลบใคร ดูฮะใครจะหลบใคร อ้าวดูสิ เฮ้ยตัวทำไมตัวเขาใหญ่กว่าวะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอ้าวหลบดีกว่า นี่แหละ เจอพี่ใหญ่แล้วก็ต้องหนีกันนะเพ่นไป นี่ มุดหา อาหารกันฮะ ดูฮะ ฟองปุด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 เนี่ยนู่นฮะโผล่กันมาแล้ว มุดอีก หาอาหารกัน ดูฮะ โน่น ดูเขาดำผุดดำว่ายหาอาหารนี่แหละเนี่ย นี่แหละธรรมชาติของ สัตว์เวลาเขาหากินกัน เก่งนะหากินทั้งบนบกหากินทั้งในน้ำและก็ใต้น้ำ บางทีก็เห็นได้ปลาไหลขึ้นมาโอ้โหมันเก่งมากเลย เนี่ย ดูฮะโอ้นี่ อ่ะธรรมชาติแบบนี้หาดูกันได้ยากนะเลยก็เก็บมาฝากกันฮะยามเช้าสวัสดีครับ